สื่อการเรียนรู้ชั้นอนุบาลปีที่สอง จัดทำโดย นางสาวบงกช รัศมีธนาวงศ์ คุณครูเพลง
สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลันลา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 ลันลา โอลันลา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 ลันลา สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลันลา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 ลันลา โอลันลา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 ลันลา สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคน วันนี้มาเจอกับคุณครูเพลงนะคะ เมื่อกี้ใครร้องและทำท่าตามคุณครูกันบ้างเอ่ย โอ้โห ถ้าใครได้ทำตามคุณครูนะคะ สุดยอดเลยเยี่ยมมากๆเลยล่ะค่ะ วันนี้เรามาเจอกัน เราจะเรียนรู้เรื่องอะไรนะ ยังไม่บอกดีกว่า คุณครูเพลงมีคำถาม ช่วงสถานการณ์โควิดที่เราหยุดกันมานานแบบนี้ เด็กๆแต่ละคนอยู่บ้านทำอะไรกันบ้างคะ อืม บางคนอาจจะช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้าน หรือบางคนก็ได้เรียนรู้ไปกับคลิปวิดีโอที่คุณครูส่งไปให้ทางไลน์ที่คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเปิดให้ดูใช่ไหมล่ะคะ แล้วก็อย่าลืมเด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่ได้รับไปด้วยนะคะ ทำไปเรื่อยๆทุกๆวัน วันละหนึ่งแผ่นสองแผ่น เด็กๆก็จะไม่ลืมบทเรียนที่เรียนกับคุณครูนะคะ ถ้าใครตั้งใจทำตั้งใจเรียนทุกๆวันนะคะ สุดยอดเลย คุณครูเพลงกดไลค์ให้แบบนี้เลยค่ะ อ่า เอาล่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะ คุณครูเพลงจะพาไปเรียนรู้ในเรื่องอะไร ใครอยากรู้แล้ว ยกมือขึ้นเลยค่ะ อ่า ถ้าอยากรู้แล้ว ไปกันเลยไหมคะ ถ้าอยากรู้แล้ว ไปดูกันเลย อ่า สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเพลงจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ดอกไม้ เด็กๆลองพูดตามสิคะ ดอกไม้ เก่งมากเลย หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า flower flower เยี่ยมมากเลยล่ะค่ะ อ่า สำหรับหน่วยการเรียนรู้ดอกไม้นี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูเพลงจะพาเด็กๆไปท่องคำคล้องจองกันดีกว่า เรามาอ่านหนึ่งรอบ แล้วเดี๋ยวคุณครูเพลงมีดนตรีเพราะๆให้เราอ่านไปพร้อมๆกันด้วยล่ะค่ะ เรามาอ่านพร้อมๆกันนะคะ คำคล้องจอง ดอกไม้แสนสวย ดอกไม้แสนสวย เราช่วยกันปลูก ดูแล เหมือนลูก พันผูกรักยิ่ง ดอกไม้ดอกใหญ่ สีสดสวยจริง สวยกว่าทุกสิ่ง สวยยิ่งสิ่งใด ว้าว เด็กๆ อ่านตามคุณครูเพลงได้ ยอดเยี่ยมมากเลยล่ะค่ะ เด็กๆ ลองสังเกตตัวหนังสือที่เป็นสีฟ้าเห็นไหมคะ เห็นไหมเอ่ย อ่า ตัวหนังสือที่เป็นสีฟ้า อ่านว่า ดอกไม้ ชื่อหน่วยที่เราเรียนกันนั่นเองค่ะ อ่านว่าดอกไม้นะคะเด็กๆ อ่า เด็กๆ ท่องตามคุณครูเพลงไปรอบนึงแล้ว คราวนี้เดี๋ยวเราจะมา ท่องไปพร้อมๆกับดนตรี เด็กๆ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว ท่องไปพร้อมๆกันเลยค่ะ คำคล้องจอง ดอกไม้แสนสวย ดอกไม้แสนสวย เราช่วยกันปลูก ดูแลเหมือนลูกพันผูกรักยิ่ง ดอกไม้ดอกใหญ่ สีสดสวยจริง สวยกว่าทุกสิ่งสวยยิ่งสิ่งใด อีกรอบหนึ่งนะคะเด็กๆ ดอกไม้แสนสวย เราช่วยกันปลูก ดูแลเหมือนลูกพันผูกรักยิ่ง ดอกไม้ดอกใหญ่ สีสดสวยจริง สวยกว่าทุกสิ่งสวยยิ่งสิ่งใด เก่งมากเลยล่ะค่ะเด็กๆ เอาละค่ะ วันนี้นะคะเราเรียนรู้เรื่องดอกไม้กัน คุณครูเพลงก็เลยเลือกดอกไม้มาห้าชนิด มาให้เด็กๆเรียนรู้จักกันค่ะ ดอกไม้ชนิดแรกนะคะ นี่ เด็กๆเห็นดอกไม้ชนิดนี้เป็นสีอะไรคะ สีเหลืองเก่งมากๆเลย เขาออกดอกเป็นพุ่มๆ เห็นไหมล่ะคะ ต้นของดอกนี้นะคะก็จะสูงมากๆเลยล่ะค่ะเด็กๆ แล้วก็ออกดอกเป็นพุ่มๆแบบนี้นะคะ ดอกสีเหลืองนี้มีชื่อว่า ดอกราชพฤกษ์หรือ ดอกคูณนั่นเองล่ะค่ะ ดอกคูณนี้นะคะ เป็นดอกไม้ประจำชาติไทยของเราเลยล่ะค่ะเด็กๆ ดอกไม้ชนิดต่อไปเด็กๆมองดูสิคะว่า เป็นดอกสีอะไร สีเหลืองนั่นเอง หรือว่าบางทีก็จะออกสีส้มๆนิดๆนึง เห็นไหมคะ เป็นลักษณะเป็น พุ่มๆกลีบดอกเนี่ยนะคะ เป็นหยิกหยักหยิกหยักหยิกหยัก แล้วก็เป็นพุ่มกลมๆ เห็นไหมคะ เด็กๆรู้จักหรือเปล่านะ อ่า ดอกนี้นะคะมีชื่อว่า ดอกดาวเรืองนั่นเองล่ะค่ะเด็กๆ ดอกดาวเรืองนี้นะคะ เป็นดอกไม้ประจำจังหวัดสมุทรปราการ จังหวัดที่เราอยู่นี่เองเลยล่ะค่ะเด็กๆ ดอกไม้ประจำจังหวัดสมุทรปราการนั่นเองล่ะค่ะ ดอกไม้ชนิดต่อไปเด็กๆดูสิคะ ว้าว มีหลากหลายสีสันมากเลย มีสีอะไรบ้างนะ มีทั้งสีขาว สีชมพู สีแดง สีเหลือง เยอะแยะเต็มไปหมดเลยล่ะค่ะ เด็กๆรู้จักไหมเอ่ย ดอกนี้นะคะ ชื่อว่าดอกกุหลาบ เก่งมากๆเลยล่ะค่ะ ดอกกุหลาบเนี่ยนะคะ เป็น ดอกไม้ที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความรักนั่นเอง ในวันวาเลนไทน์นะคะ ใคร อยากจะบอกรักก็เอาดอกกุหลาบไปให้ก็ได้อ่า ดอกไม้ชนิดต่อไป สีอะไรคะเด็กๆ สีขาว อุ๊ย เด็กๆต้องรู้จักแน่ๆเลย ดอกอะไรนะ ดอกมะลินั่นเองอ่า ดอกนี้มีชื่อว่า ดอกมะลิ ดอกมะลินะคะ เป็นสัญลักษณ์ของวันแม่ด้วยล่ะค่ะเด็กๆ กลีบเขาก็จะเป็นสีขาว โค้งๆ สวยมากๆเลยล่ะค่ะ ดอกไม้ชนิดต่อไป มีสีอะไรคะเด็กๆ สีเหลือง สีแดง โอ้ แล้วก็ ตรงที่ใกล้ๆเกสรดอกไม้ก็จะเป็นจุดๆๆ มีสี ส้มแซมมาด้วยใช่ไหมล่ะคะ ว้าว ดอกนี้นะคะ ก็คือดอกพุทธรักษานั่นเองค่ะ ดอกพุทธรักษาเนี่ยนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของวันพ่อนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ วันนี้เด็กๆรู้จักดอกไม้กันไปทั้งหมด ห้า ชนิดเลย เรามาเล่นเกมจับคู่ภาพดอกไม้กันดีกว่าค่ะ อ่า เป็นเกมการศึกษา เป็นการทดสอบว่าเด็กๆเนี่ยจำชนิดของดอกไม้ได้หรือเปล่าค่ะ พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มกันเลยค่ะ นี่ ดอกนี้เด็กใครจำได้บ้างคะ อ่า ก็คือดอกราชพฤกษ์หรือว่าดอกคูณนั่นเอง เด็กๆเลือกคำตอบให้ถูกต้องนะคะ ดอกที่หนึ่ง ดอกที่สอง หรือว่าดอกที่สามคะเด็กๆ คุณครูเพลงให้เวลานะคะ ตอบคำถามนับหนึ่งถึงสามค่ะ หนึ่ง สอง สาม เฉลยก็คือดอกที่หนึ่งนั่นเองค่ะ ใครตอบถูกบ้างคะ เก่งมากๆเลย สุดยอดเลย กดไลค์ให้แบบนี้เลยค่ะ เรามาดูดอกต่อไป เด็กๆยังจำกันได้ไหมเอ่ย ดอกอะไรนะ ดอกดาวเรืองนั่นเองค่ะ อุ๊ย ดอกดาวเรือง เด็กๆต้องทายถูกแน่ๆเลยล่ะค่ะ ดอกที่หนึ่ง ดอกที่สอง หรือว่าดอกที่สาม ให้เวลาตอบสามวินาที หนึ่ง สอง สาม เฉลย ดอกที่สองนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลย สุดยอดเลย อ่า ข้อที่สาม ปิ้งปอง ดอกอะไรเอ่ย ดอกกุหลาบนั่นเองค่ะ ว่าแต่ดอกกุหลาบคือดอกไหนนะ ดอกที่หนึ่ง ดอกที่สอง หรือว่าดอกที่สามคะ ให้เวลาตอบสามวินาทีค่ะ หนึ่ง สอง สาม เฉลย ดอกที่สองนั่นเองล่ะค่ะเด็กๆ ยกนิ้วให้เลย เก่งมากเลยล่ะค่ะ ใครตอบถูก อย่าลืมตบมือให้ตัวเองด้วยนะคะ ดอกไม้ชนิดต่อไป ยังจำกันได้ไหมเอ่ย ดอกอะไรคะเด็กๆ ดอกมะลินั่นเองอ่า คราวนี้เด็กๆจะตอบถูกกันไหมเอ่ย ดอกมะลิคือดอกที่หนึ่ง ดอกที่สองแบบนี้ หรือว่าดอกที่สามกันคะ ให้เวลาตอบสามวินาทีค่ะ หนึ่ง สอง สาม เฉลย ดอกที่สามนั่นเองค่ะ ใครตอบถูกกันบ้างคะ โอ้ เก่งจังเลยค่ะ ดอกไม้ชนิดต่อไป ดอกอะไรคะ เด็กๆยังจำได้กันไหมเอ่ย ดอกนี้มีชื่อว่าดอกพุทธรักษานั่นเองค่ะ พุทธรักษาคือดอกที่หนึ่ง ดอกที่สอง หรือดอกที่สามคะ เด็กๆลองเลือกกันดูสิ โอ้โห ข้อนี้ค่อนข้างยาก แต่เด็กๆต้องตอบได้แน่ๆเลยค่ะ นั่นก็คือดอกที่ หนึ่งนั่นเอง ใครตอบถูกบ้างเอ่ย ยกมือหน่อยเร็ว เก่งมากๆเลย โอ้โห เลิศที่สุดในสามโลก <laughs> ยอดเยี่ยมมากเลยล่ะค่ะ เอาล่ะ วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้ และแล้วก็รู้จักดอกไม้หลากหลายชนิดเลยใช่ไหมล่ะคะ อย่าลืมไปที่ไหนลองสังเกตดูข้างทางนะคะว่าเด็กๆรู้จักดอกไม้ชนิดที่เด็กๆเห็นหรือเปล่า อ่าสำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาลงแล้ว เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่กับคลิปหน้า คุณครูเพลงจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องอะไรกันนั้น เดี๋ยวเราต้องติดตามกันนะคะอ่าสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว บ๊ายบาย วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบกันด้วยรอยยิ้มพบเจอวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ๊ะ โบกมือ bye bye สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ